ทีนี้คนหมายเลยขหกคนหมายเลยขหกแบบนี้เลยค่ะง่าย,ายสบายสบายชอบอะไรง่าย,ายชอบจิมจ๋มจิ้มยุ้มยิม,ยมชอบแบบน่ารักน่ารัก,กชอบความสะอาดชอบแบบคนพูดเพอ้พอๆชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีสัมผัสที่หกเฮ้ยรู้สึกว่าคนนี้จะไม่โอเคกับฉันเฮ้ยรู้สึกว่าฉันทำอันนี้แล้วฉันจะรวยเฮ้ยรู้สึกว่าฉันมาถูกทางแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เลขหกเด็กเลขหกไม่เหนื่อยก่ะเลขหกไม่เหนื่อย,ยนะคะถ้าใครที่ตอนนี้เป็นเลขหกแล้วเหนื่อยผิดทางผิดลู่ผิดลู่เพราะเลขหกต้องไม่เหนื่อยค่ะเขากําหนดชะตาชีวิตมาให้ไม่เหนื่อยต้องไปหาอะไรทําที่ง่ายๆสบาย,บายคนรักไม่เหนื่อยมากแล้วจะรวยนี่คือเรื่องจริงนะคะถ้าคุณไปทําวัวตายควายล้มเหมือนเลขห้าคุณไม่รอด เพราะดวงสตาร์ไม่ได้กําหนดให้คุณต้องวัวตายควายลม้มเขากําหนดให้คุณต้องง่ายๆสบายๆเพราะคุณมีสัมผัสอยู่แล้วว่าสิ่งนี้คุณทําคุณจะดีสิ่งนี้คุณทําแล้วมันไม่ดีคุณมีสัมผัสอยู่แล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคนหมายได้โขกท่องไว้เลยง่ายๆสบายๆอย่าคิดเยอะจิตเบาๆใจสบายๆนะคะถ้าเลขไหนดีแล้วจะไม่บอกวิธีแก้อะไรทั้งนั้นแหละนะคะก็พูดไปตามเนื้อความหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นโอ้ยคนหมายเลยขหกเป็นคนน่ารักนะคะคุณพูดจจอะไรกับใครพูดขนาดแบบตะอคอกเขาอย่างเงี้ยค่ะอย่านะอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะมองเป็นแบบว่าอย่านะอย่างเงี้ยค่ะโอเคไหมคนหมายเลยขหกเป็นแบบนี้ค่ะคือลองคนหมายเลยขห้าสิแค่บอกว่าอย่านะ คนก็มองว่าคนใหม่เลขห้ามันย้อนเนาะอะไรแบบนี้คุณเห็นไหมมันต่างกันตรงนี้นะคะมันต่างกันตรงแบบพลังนะคะเพราะฉะนั้นคนใหมายเลขหกอย่าไปแบบใส่พลังเหมือนคนใหม่ยเลขห้าคนใหม่เลขหก็อย่าหน,น่ม,มแนมต่มแตมอโนเนคคิดขูนะคะเพราะเดี๋ยวมันสลับกันแล้วมันจะไม่เวิร์ก <c oughs> <c oughs> ชอบรเซ่นะคะถูกใจกันละซีอยากหมเลขหกกั